สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรก ของผมนะครับสำหรับการ cast เกม เกมนี้ก็จะเป็น เกมเซนต์เซย่า ภาคบุกปราสาท 12 ราศีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วภาคเนี้ยเป็นภาคที่สนุกที่สุดแล้วนะครับของ การ์ตูนเรื่องนี้ ส่วนในเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไปติดตามกันได้เลยครับ
はるか神話の時代、
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
この世界は神々によって治められていた。
โลกนี้ ได้ถูกปกครองโดยเหล่าเทพเจ้าทั้งหลาย
神々は地上をめぐって幾度も戦いを繰り広げていたという。
เหล่าเทพเจ้าเหล่านั้น ก็ได้ต่อสู้กันครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่จะเป็นผู้ปกครองโลกใบนี้
神々の熱き戦いにおいて、
เหล่านักรบหนุ่มทั้งหลายที่ถูกเรียกว่าเซนต์
地上を治める戦いの女神アテナを常に守り、
เป็นผู้ ปกปักรักษาเทพีอาเทนา
地上を脅かす存在と戦い続けた少年たち。
เทพีแห่งสงคราม
彼らは希望の闘士、
ซึ่งเป็นเทพีที่ได้ปกป้องโลกใบนี้เอาไว้
セイントと呼ばれた。そして現代、
และในตอนนี้
来るべき聖戦のために
อาเทนา ก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้งบนโลกใบนี้
アテナの化身が降臨する。
เพื่อที่จะเข้าสู่สงครามศักดิ์สิทธิ์
だが、教皇の弟アーレス、
แต่ทว่าอาเลส น้องชายของพระสันตะปาองค์ปัจจุบัน
アテナの化身を殺害しようとする。
ได้พยายาม ลอบสังหารเทพีอาเทนาที่มาเกิดใหม่นี้
しかし、
แต่ไม่สำเร็จ
アテナ殺害は寸前のところで、
โกเซนชื่อไอโอลอส
次期教皇候補である
แห่งเซกิทาเลียส
サジタリアスのゴールドセイント、
ได้มาขัดขวางเอาไว้
アイオロスによって阻止される。アイオロスは
ไอโอลอส
アテナを守るべくサンクチュアリ脱出を決意するが、
ตัดสินใจที่จะหนีออกจาก Sanctuary เพื่อที่จะปกป้องเทพีอาเทนาเอาไว้
アーレスの策略により反逆者の汚名を着せられてしまう。
แต่ว่าถูกใส่ร้าย ในข้อหากบฏ
アイオロスへの追撃は熾烈を極めたが、
โดยอเลสนี่เอง
かろうじてサンクチュアリ脱出まであとわずかのところまでたどり着く。
เขาได้หนีออกมา จนถึงบริเวณทางออกของ Sanctuary
その時、アイオロスの前に
และได้ถูกขัดขวางโดยโกเซนคนหนึ่ง
ゴールドセイントが立ちふさがった。カプリコーンのゴールドセイント、
เขาคือชูล่าแห่งคาปิคอน
シュラである。死力を尽くし突破を試みるアイオロス。
ไอโอลอสก็ได้ต่อสู้ ที่จะหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย
かろうじてシュラの追撃を退け、
ถึงแม้ว่าจะหนีออกมาได้
サンクチュアリを脱出するも、
แต่ไอโอลอส
この戦いで致命傷を負ってしまうのだった。
ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสทีเดียว
手負いのアイオロスは
และเขาก็ได้เข้าไป
サンクチュアリにほど近い神殿跡まで逃れるが、
หลบหนีอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งใกล้ๆกับ Sanctuary นั่นเอง
もはや彼の命の火は燃え尽きようとしていた。
และเขาก็ได้พบกับ มิตสึมาสะคิโด
その時、アイオロスはグラード財団総帥
แห่งมูลนิธิแกลนฟาวเดชั่น
木戸光政と運命的な出会いを果たす。
アイオロスは全てを光政に打ち明け、
และไอโอลอส ก็ได้ฝากฝังทุกอย่างไว้กับมัตสึมาสะ
サジタリアスのゴールドクロス、そしてアテナを託そう、
ทั้งเทพีอาเทนาและชุดเกราะโกคลอสของเขาเอง
天命を全うしたかのように静かに息を引き取るのだった。アテナの成長と彼女を守るために集う真のセイントを信じて。そして
และแล้ว
13年の時が流れ、
เวลาก็ผ่านไป 13 ปี
アテナの化身は
อาเทนา ได้โตขึ้นมาในร่างกายของซาโอริ
光政の孫木戸沙織として成長する。
คิโด
時を同じく
หลานสาวของ
光政に見出され、
มิตสึมาสะ
世界各地で厳しい修行を終えた少年たちが
และในเวลานั้นเอง มิตสึมาสะก็ได้เฟ้นหาเด็กหนุ่มทั่วโลก
セイントへと成長し、沙織のもとに集った。
และมาฝึกเป็นนักรบเพื่อปกป้องเทพีอาเทนา
ギリシャよりペガサス聖夜、
เปกาซัสเซย่าจากกรีซ
中国五老峰より
ดราก้อนชิลิว
ドラゴンシリウ、
จากจีน
シベリアより
หงเฮียวงะ
キグナス氷河、
จากไซบีเรีย
アンドロメダ島より
อันโดรเมดาชุน
アンドロメダシュン、
จากเกาะอันโดรเมดา
デスクイーン島より
ฟินิกซ์อิคิ
シュンの兄
พี่ชายของชุน
フェニックス一輝。
พวกเขาได้รวมตัวกันเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของไอโอลอส
アイオロスの意志を継ぎ、地上の平和とアテナを守るために。
ปกป้องอาเทนา และสันติภาพของโลกนี้เอาไว้ หลังจากที่ซาโอริได้รู้ความจริงว่าตนเองคือเทพีอาเทนา
アテナの宿命を知った沙織は、悪に染まった教皇アーレスを浄化すべく、
ก็ได้ออกเดินทางมาพร้อมกับเซย่าและเหล่านักรบบรอนเซนส์ทั้งหลาย
聖夜たちブロンズセイントと共にサンクチュアリへ向かう。だが、
เพื่อที่จะขับไล่อาเลสพระสันตะปาปาจอมปลอม
強力な結界に守られた教皇の前へたどり着くためには、セイント最強を誇るゴールドセイントたちによって守護される
แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาจะต้องผ่านปราสาท 12 ราศี
黄道十二星座を象徴する
ที่ถูกปกป้องโดยเหล่าบรรดานักรบ
12の宮殿を抜けていくしかない。
โกเซนผู้แข็งแกร่งทั้งหลายซะก่อน
教皇の前へ向かう沙織に
อาเลสจึงได้ส่งมือสังหาร
教皇の差し向けた刺客は、
มาจัดการกับซาโอริ
シルバーセイントサジッタのトレビンが
ลูกธนูทองคำ
不意をつき黄金の矢を放つ。
ได้ถูกส่งไปยังหน้าอกของ เทพีอาเทนา
黄金の矢は沙織を射抜き、
แต่ซาโอริก็ยังไม่ได้ตายภายในทันที
ゆっくりと死へと誘うのだった。黄金の矢が彼女の心臓を貫くまで12 時間。
มีเวลาเพียง 12 ชั่วโมง ที่ลูกธนูจะเดินทางไปถึงหัวใจของซาโอริ
矢を抜くことができる唯一の人物、教皇を
พวกเขาจะต้องนำตัว
沙織のもとへと連れてこなければならないのだ。急げ、
ของพระสันตะปาปามาให้ได้ เพราะนั่นเป็นผู้เดียวเท่านั้น
アテナのセイントたち。
ที่จะถอนลูกธนูดอกนี้ได้
決戦
ตะลุยปราสาท
黄金12宮。
12 ราศี
くそ、
ประสบจริงเลย
こんなことになりやがったぜ。
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
一刻も早く
พวกเราต้องรีบไปยังห้องพระสันตะปาปาให้ได้
教皇のままでたどり着かねば。俺たちの中
หนึ่งในพวกเราจะต้องไปถึงห้องนั้นให้จงได้
たどり着くのは一人だけでもいい。その一人がお嬢さんを救い出すんだ。
และเขาคนนั้น จะเป็นผู้ที่ได้ช่วยชีวิตของคุณหนูซาโอริ
第一の宮は白羊宮。
ปราสาทแห่งแรก คือเอลิส
守護するゴールドセイントは
และโกเซนที่ปกป้องปราสาทนี้คือ
ムー、
มู
ジャミールのムー。
มูแห่งจามิว
あなたに受けた恩を
ฉันจะตอบแทนพระคุณของนาย
この剣で示す。
ด้วยหมัดอันนี้แหละมาเซีย
さあ、セイン。戦いの中でセブンセンシズに目覚めるのです。
จงปลุกสัมผัสที่ 7ที่หลับไหลในตัวเจ้า นำออกมาใช้ในการต่อสู้
ムー、どうしてあなたがここに？
มู นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
そう、
อ๋อเข้าใจละ
白羊宮とは羊
ปราสาทเอลิส
だからここを守護するゴールドセイントは
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งราศีเมษ
アリエスのあなたということか。
ก็ต้องมีโกเซนแห่งราศีเมษเข้ามาปกปักรักษาสินะ
まさかムー、
ไม่จริงนะมู
俺たちを食い止めるつもりじゃないだろうな。
นี่นายไม่ได้จะมาเพื่อหยุดพวกเราใช่ไหมเนี่ย
聞きなさい、セイン。
ฟังนะเซย่า
あなたは
ถ้านายยังสู้ไม่เป็น
戦い方も知らずに
ก็ไม่สามารถจะไปต่อกรกับ
ゴールドセイントに挑むつもりですか。
เหล่าบรรดาโกเซนได้หรอก ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยนะ
断っておきません。ゴールドセイントはそんなに甘いものではありませんよ。
แต่ว่าโกเซนน่ะ ไม่ใช่คนที่จะมีใคร สามารถเข้าไปต่อกรได้ด้วยง่ายๆหรอก
しばしの間、白羊宮にとどまり
อยู่ในวิหารแห่งนี้สักพักหนึ่ง
戦い方を学んでいくのです。
แล้วมาเรียนรู้วิธีต่อสู้ดีกว่า
このムーが教えてあげましょう。
ฉัน จะเป็นอาจารย์ให้นายเอง
そうです。
อ๋อเข้าใจละ
確かに君たちは
นายเองก็ได้ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นแล้วสินะ
すでに修行を終えている正式なセイント。
แต่อย่าลืมแล้วกันว่า
そのことですが、
เหล่าโกเซนน่ะ
君たちがゴールドセイントを1と考えたなら、
แข็งแกร่งกว่าที่พวกนายคิด
その10倍も20 倍も隔たりがあるのです。そのこと、
เป็นสิบสิบเท่าเลยทีเดียว จงจำเรื่องนี้เอาไว้ให้จงดี
よく覚えておくことです。気をつけなさい。
ระวังตัวด้วยนะ
ゴールドセイント。
โกเซนน่ะ แข็งแกร่งกว่าที่พวกนายคิดไว้
君たちが考えている以上に強大です。それはなぜか。
นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขา
それは
ได้บรรลุไปถึง
コスモの真髄を極めているからです。
รากฐานของคอสโมกันแล้ว
コスモの真髄？
รากฐานของคอสโมกันเหรอ
究極のコスモの正体。
ตัวตนที่แท้จริงของสุดยอดพลังคอสโม
人間の第六感を超え、
นั้นเกิดจากสัมผัสที่7
第七感。セブンセンシズなのです。
ซึ่งนั่น ก็ได้ก้าวข้ามสัมผัสที่6ไปแล้ว
時間がない。
ไม่มีเวลาละ
行きなさい。
ไปกันได้แล้ว
肝に銘じておくのですよ。
จงจำไว้ให้ดีว่าพลังที่แท้จริงของเหล่าเซน
セイントの優劣はクロスで決まるものではありません。
ไม่ได้มาจากชุดคลอส
すべてはコスモ。
แต่มาจากคอสโมต่างหากล่ะ
自己のコスモをより燃焼し、
จงเผามัน
爆発させたものが勝つのです。
ระเบิดมันออกมา แล้วชัยชนะจะเป็นของพวกเจ้า สำหรับปราสาทต่อไปก็จะเป็นปราสาทของอันเดบารันนะครับ เป็นปราสาทของราศีพฤษภ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ผม PeaceGamer ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ